วุ้นเส้นให้ออกมาช่วยเหลือพี่น้อง กรรมตามสนองวุ้นเส้นแล้วตอนนี้ประชาชนชาวเขมรชุมชนชนูตุอำเภอแบมบอนจังหวัดปางสลางนะพี่น้องถ้าอยากดูนะ
โปรไฟล์
สวัสดีทุกคนในช่องของผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนใช้ ไม่ได้สอนใช้ดิ ผมจะมาบอกสำหรับน้องกอหญ้าที่ผมสมัคร TikTok ให้เขานะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะมาทำในสิ่งนี้นะครับ ซึ่งทุกคนมองว่าทำไม TikTok ผมเข้ายากจัง
หน้าแรกปุ่ม
เดี๋ยวมาดูกันว่ายาก
หน้าแรก
ก่อนอื่นผมจะเข้าไปที่แชทของน้องก่อนเพื่อเข้า
Messenger.
มีการแจ้งเตือน
สองรายการ
Gmail ที่ผมสมัครให้น้อง
คลิกแอบล่าสุด
Messenger.
นะครับ
Messenger.
ถ้ามันเรา
แตะเพื่อยกเลิกการตรวจสอบตรวจสอบสิทธิ์
Mess.
ย้ำนะครับถ้าเราใส่รหัสผ่านไม่ได้นะครับ
ถาม
Meta I.
ข้อ
เราจะต้องพิมพ์เอาอย่างเดียวนะ
ปุ่ม
Thanaton Canalea.
ปุ่มบันเทิงหน้าตุ๊ด ปุ่มกันจอมพลัง ปุ่มคนพิการ กำลังใช้งาน
Lalita.
สตอรี่ปุ่ม
FC.
B
ปุ่ม
Jennifer Muangton.
ย้อนกลับปุ่ม ข้อความกล่อง อย่าลืมนะโตเปิดเมจอ อันนี้เราลองคุยกันก่อนตั้ง เปิดส่งต่อปุ่ม เปิดเมนูโปร17ถึง18แต่ยังไงก็ตามพี่อยาก สรุป เปิดเมนู ก็ไม่ พี่บูทโล2โล เปิดเมนูโปรจอ เวลา แถบความคืบหน้าจอ เวลา10ทำมือฉันรักเธอทนผิวสี จอทำมือฉันรัก จอทำมือฉัน จอกัอันดามายังปุ่ม จอโตกลับปุ่ม ปุ่มกัอาส่งต่อปุ่ม0:28 นาทีเล่นข้อความเสียง
Jennifer.
เล่นข้อความเสียง
เปิดเมนูโปร0:20เล่นข้อความ คุณส่งคลิป เล่นข้อความ ส่งต่อปุ่ม
Par.
123
First.
6,600
ข้อความใหม่จากคนพิการหารักแท้
First.
6,000
ส่งต่อปุ่ม
สมมติว่า
First.
6,610
เจออันนี้ Gmail ผมนะแต่มันเป็นแบบ Gmail มั่วๆนะครับ สมมติว่าที่ผมได้ชื่อ Gmail แล้วผมก็กดแตะสองครั้งค้างไว้ถ้ายังไม่ได้ก็ปัดไม่
First.
6,640
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ล็อกแม็กก็กดค้างได้เลยนะกดแต่นี่ผมใช้โปรแกรมหน้าจอ ผมกดสองครั้ง กดค้างไว้กดสองครั้งค้างไว้
ส่งอีเมลปุ่ม
มันจะขึ้นว่าส่งอีเมล กดสองครั้งว่ามันจะขึ้นว่าส่งอีเมล
บันทึกผู้ติดต่อปุ่ม
บันทึกผู้ติดต่อ
คัดลอกปุ่ม
คัดลอกแล้วกดคัดลอก
Versus.
6,646แว
ทีนี้ คุณมาดูอีกรหัส
Versus.
6
เราจะมาเอารหัสเราก็กดคัดลอก
Par.
122
กดค้าง
โอเวอร์เลย์ที่มีการดำเนินการ
เราก็
แผงควบคุมตอบกลับปุ่ม
คัดลอก
แท็บล็อกปุ่ม
Me. Pa. Pa.
122 และ 1ปุ่ม
เมื่อเราคัดลอกทุกอย่างเสร็จแล้วให้เราไปที่ TikTok
หน้าแรกปุ่ม หน้าแรกปุ่ม
ออกจากหน้า TikTok ไม่ได้ยากนะเข้าไม่ได้ยากถ้าเราเข้าเนี่ยเราก็ต้องกรอกรหัสแต่การกรอกรหัสครั้งนี้ผมจะขอซ่อนหน้าจอเพื่อ เป็นการส่วนตัวนิดนึง
Messenger. TikTok.
มีการแจ้งเตือน
แอบล่าสุด
ครับเมื่อเราเข้ามา
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม มันนานไม่เพราะไม่ซึ้งไม่สวยงาม มันเพลง
ที่ขอโทษทีนะผมเข้ามาใน TikTok มันก็จะเป็น เสียงแอปพลิเคชันนะครับในระหว่างนี้ผม ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่าถ้าหลุดก็
เรียนรู้เพิ่มเติมปุ่มปุ่ม
ทีนี้
390 เล่นเพิ่งรับชั่วโมงปักหมุดแล้ว 166.6
Capital K.
396 ย้อนกลับปุ่ม ปุ่ม เล่นเพิ่งรับชั่วโมงปักหมุดแล้ว
ปักหมุดแล้ว
ทีนี้
ย้อน โปรไฟล์เลือกแล้ว
140
ทีนี้เรา
การเล่นสับ
เครื่องรอย
แชร์โปรไฟล์แก้
At Karen Booth Studio.
ในใจของคุณ สร้าง รูปโปรไฟล์ เมนูโปรไฟล์ปุ่ม ยอดการดูโปรไฟล์
33 คุณบูธผู้พิการทางตาปุ่ม ปุ่ม
ที่ชื่อปุ่ม
ปุ่ม 1,000 โปรไฟล์เลือกแล้ว 140 การสมัครติดตามกัน ในใจของคุณ แซง
Store.
รูปโปรไฟล์ปุ่ม เมนูโปรไฟล์ปุ่ม ยอดการดูโปรไฟล์ปุ่ม
33 คุณบูธผู้พิการ
กดมาที่ชื่อ
ส
เพิ่มบัญชีปุ่ม
ก็จะไปหาคำว่าเพิ่มบัญชี
TikTok.
คือตรงนี้ครับคือถ้ามันเข้ามาขึ้น
ยินดีต้อนรับกลับมา
พอมาขึ้นว่าเพิ่มบัญชีมันจะขึ้นว่ายินดีต้อนรับกลับมา ให้เราปัดไปหาคำว่า ใส่กรุณาใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็ Gmail นะครับแล้วก็
Barutakung.
0
Nice official channel. Bracelets and Thongba.
เพิ่มบัญชีอื่น
เพิ่มบัญชีอื่น
TikTok.
โปรแกรม
6:39
Clip.
การแจ้ง
ผมก็จะไปหาคำว่า
ปิดที่ เลือกบัญชีสำหรับ
TikTok.
เลือกบัญชีสำหรับ TikTok
Karen Boo Studio.
ภาคีเครื่องมือจัดการรหัสผ่านบน
Google.
อันนี้ไม่ใช่
ปุ่ม
Prasit Santhong. Boot. First.
6,646 แวด
Gmail.com.
ลงชื่อเข้าใช้ด้วย
Google.
อันนี้มันขึ้นให้อยู่แล้ว
ปุ่ม ตัวเลือกการลงชื่อเข้าใช้ ปุ่ม ปิดที่
Bottom sheet.
เราจะปิดไปเราจะไม่
จัดเพิ่มบัญชีอื่น จัดการบัญเพิ่มบัญชีอื่น
Prasit Santhongbo.
การเข้าสู่ระบบด้วย
Google. Nice official channel.
บวก
Barutakung.
ยินดีต้อนรับกลับมา ปิดปุ่ม
Tick.
คุณบูธผู้พิการทางตาปุ่ม
33
โอเค
คุณ สลับ
Karen Boost.
เพิ่มบัญชีปุ่มล่าง สลับบัญชี ปิดปุ่ม
Karen Boo Studio.
ปุ่มเลือกแล้ว เพิ่มบัญชีปุ่ม
TikTok.
ยินดีต้อนรับกลับมา
มันจะไม่ให้เราเลือก
Barutakung.
0
Nice official channel.
บวก6
Prasit Santhongbo.
การเข้าสู่ระบบด้วย
Google.
ผมจะลอง
TikTok.
อันนี้เมื่อผมเลือกบัญชีมันจะเด้งมาให้เลยนะถ้าผมสมัครให้แล้ว แต่ถ้าหลอกใส่ห้องให้ก็คือมันจะต้องป้อนรหัสผ่านนี่นั่นเดี๋ยวผมจะทำการ
โปรแกรม โปรแกรมการหน้าเลือกบัญชี เลือกไปที่
TikTok. Prasit Santhong. Boot Karen Boot Gaming. Prasit Santhong Santhong Prasit at Gmail. Prasit Santhong. Boot. First.
6,640
บริการ บริการ
TikTok.
เปิดรูปภาพโดย
TikTok.
คุณกำลังเข้าสู่ระบบน้องรามด้านะคะ ในขณะนี้ รีเฟรชปุ่ม
ชิดซ้ายให้หน่อยครับ นะ จอดตรงนี้ให้หนูเลย
โปรไฟล์
ไปไหนครับ
ไปกลับบ้าน
TikTok ของน้องกอหญ้าที่ผมสมัคร ซึ่งทำไมผมถึงพูดว่าทำไมผมจะเข้าได้ เพราะหนึ่งอันนี้มันเป็น Gmail ที่ผมสมัครให้น้องเขาเนาะโดยตรงใช่ไหมทีนี้ว่าวิธีแรกเดี๋ยววันนี้ผมจะให้น้องเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนกอหญ้าเขาทำให้เนาะแต่ใดก็แล้วแต่ผมจะส่งรหัสไปให้ทางเพื่อนเขาแล้วก็จะบอกให้เพื่อนเขาไปทำให้เนาะก็อันนี้มันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอายุ TikTok เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ เราสามารถใช้พศของพ่อของแม่สมัครได้ แต่ว่าใครที่อายุ แต่ถ้าเกิดว่าอายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วสมัคร TikTok อยากเล่น TikTok นะครับ อยากไลฟ์สดก็ท่านก็ใส่พศของท่านได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
หน้าแรกปุ่ม
Clip. Authenticator. Clip. Clip. Alt.
ปุ่มตัวเลือก
Not. Alt.
ปุ่มตัวเลือก
Not select.
ย้อนกลับปุ่ม ภาพรวมปุ่ม
Start clip. Start. Clip premium. Record. Clip.
ปุ่ม ปุ่ม
Pause. Stop.